อ่ะเห็นมีข่าวผู้รับเหมาโกงใช่ไหมครับเทไปสามเท่าไหร่เป็นร้อยบ้านเลยมั้งใช่ไหมเป็นหลายหลายหลายสิบล้านใช่ไหมครับที่มีข่าวกระแสอยู่เนี่ยแล้วก็มีคนถามลุงช่างมาว่าทำยังไงคะทำยังไงคะเอางี้มาดูกันก่อน ทำตามนี้เลยอันนี้สอนอยู่ในคลาสทุกคลาสอ่ะมาบอกพวกเราแล้วกันดูอันนี้ก่อนเลยนะครับบ้านหลังหนึ่งเวลาราคาของบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันเป็นสัดส่วนอยู่ตรงไหนบ้างต้องรู้ตรงนี้ก่อนในวงกลมเนี้ยมันคือต้นทุนบ้านหลังหนึ่งมันจะประกอบด้วยหลักๆคือสีสีฟ้าเนี่ยคือค่าโครงสร้าง ค่าโครงสร้างเนี่ยรวมเข็มรวมฐานรากจนถึงโครงหลังคา ไม่รวมไอตัวกระเบื้องมุงหลังคานะ มันมีราคาแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองจำไว้นะอันนี้มันเป็นตัวเลขที่ได้มาจากการถอดปริมาณจริงๆมันจะไม่หนีไปตรงไปจากตรงนี้เท่าไหร่หรอก เรามักจะเข้าใจผิดว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยโอ้โหตอนเขามาทำเสาทำคานทำเข็มเนี่ยมันคงจะแพงมากเราก็จ่ายตังค์เขาเยอะๆจริงๆแล้วมันถ้าบ้านเราร้อยบาทเนี่ยตรงเนี้ย สามสิบห้าบาทก็เยอะแล้ว จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดี จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีแล้วเวลาเข้ามาเสนอจะทำสัญญาคุณเขาจะมาแบบนี้เอ่องวดที่หนึ่งผมขอเบิกล่วงหน้านะเบิกล่วงหน้าก่อนบางคนก็สิบบางคนก็สิบห้าบางคนยี่สิบ สามสิบเขาจะมาแบบนี้เลยแล้วก็งวดถัดไปก็จะเบิกเมื่อทำโน่นทำนี่ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะ ดูยังไงว่าตรงไหนมันเสี่ยงไม่เสี่ยง ผมมีคำแนะนำให้ทำตามนี้เลยนะครับเวลาเขาเสนอมาแบบเนี้ย คุณดูเลยว่ากี่งวดผมไม่สนใจผมสนใจว่างานโครงสร้างมันเสร็จตรงไหนตรงงวดไหนคำว่างานโครงสร้างเสร็จก็คือโครงหลังคาแล้วเสร็จ ไม่รู้แหละอันเนี้ยอันนี้วันทำสัญญาเสาเข็มคานโครงสร้างคอนกรีตอ้าวงวดที่ห้าเนี่ยครับนี่ไง งานโครงหลังคาแล้วเสร็จหมายถึงว่าโครงสร้างมาเสร็จที่งวดที่ห้าคุณขีดเส้นตรงนี้เลย แล้วลองรวมตัวเลขตรงนี้ดูสิกี่เปอร์เซ็นต์ สิบ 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 สี่สิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เนื้องานโครงสร้างจริงๆมีอยู่เท่าไหร่เนื้องานจริงๆมันไม่เกินสามสิบห้าครับ หมายความว่าคุณกำลังจ่ายเงินช่วงต้นเนี่ยมากกว่างาน สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนนี่โอ้โหจ่ายแค่ตรงเนี้ยไป ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เทียบกับงาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงคุณอยู่ช่วงนี้เลยครับ ถ้าดูตามข่าวจะเห็นชัดเขาจะทิ้งงานไปช่วงไหนครับช่วงขึ้นเสาขึ้นเสายังไม่เสร็จโครงสร้างยังไม่เสร็จช่วงนั้นแหละเขาทิ้งเลยเพราะตรงเนี้ยเขาจะได้เงินสูงสุดแล้ว โอ้ได้เงินหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย คืองี้ครับประเด็นคือเราอะมักจะเข้าใจผิดเราเห็นเวลาเข้าคนเข้ามาลุมตู้สร้างขึ้นเสาขึ้นคานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องใช้เงินเยอะเขาขอเบิกเราก็ให้เขาขอเบิกเราก็ให้เพราะเราคิดไปเองว่าไอ้มูลค่าตรงไอ้ที่เหล็กที่ปูนตรงนั้นมันเยอะ เป็นส่วนใหญ่ของบ้าน แต่ความเป็นจริงคือมันยังไม่เยอะครับ มูลค่าที่เยอะจริงๆของบ้านเนี่ยครับ คืองานสถาปัตยกรรม งานหลังคา งานก่อ งานฉาบ งานฝ้า งานพวกนี้ต่างหากที่มันเป็นส่วนใหญ่ตรงนี้ครับ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นงานสถาปัตยกรรม เพราะนั้นเขาทำไม่ถึงงานตรงนั้น คุณสังเกตว่าคนที่เขาตั้ง ยิ่งเขาตั้งใจโกงนะ ช่วงนี้ครับ เขาจะเก็บเงินคุณเยอะมาก บางคนเนี่ย หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเขาเสนอมาแบบเนี้ย มีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะถูกเท แล้ววันที่คุณถูกเทเนี่ย เงินคุณจะออกไปเนี่ย โอ้โห เยอะมาก แล้วเขาก็จะไปทำแบบเนี้ยกับรายอื่นๆ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ครับ เขาเสนอมายังไงก็ตาม คุณหาให้เจอนะ ว่างานโครงหลังคาแล้วเสร็จที่งวดไหน แล้วขีดเส้นเลย แล้วคุณรวมตรงนี้ดู ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ย ห้าสิบห้า แล้วคุณไม่สบายใจ คุณจำตัวเลข สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกไว้นะ อุ๊ย แสดงว่าเขาเบิกเราเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณก็ตั้งตัวเลขในใจได้ว่า เอ้ย ฉัน ฉันยอมให้เขาได้สัก สี่สิบ พอ เกินงานนิดหน่อย คุณก็ขอต่อรองเขาว่า อ่ะ งวดแรก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ให้ แต่ตรงเนี้ยเอาสัก เจ็ด ไหม ตรงนี้เอาอีก แปด ไหม ตรงนี้เอา สิบ ไหม ตรงนี้เอา ห้า ไป มันจะได้หายไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยอาจจะเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเกินเนื้องานอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอเค ลดลงมาเยอะนะ ตรงเนี้ยครับ เอาไปใช้เหอะ คุณพลาดส่งมาถามลุงช่างเนี่ย พอส่งไอ้ตัวสัญญาเนี่ย ส่งงวดงานมาให้ดูเนี่ย เห็นปุ๊บลุงช่างก็เดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะนั้นต้องแก้ก่อนที่ทำสัญญา คือเช็คตรงงวดงานนะครับ แล้วก็เอาโครงสร้างเป็นหมุดหมายครับ จำไว้เลยโครงสร้างของบ้าน จำเลข สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วกันนะครับ คุณให้เขาได้ สี่สิบ ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าแบบเยอะกว่านั้นมันมีความเสี่ยงอยู่กับตัวเรานะครับ ป้องกันไว้ก่อน ส่วนคนไหนโกงหรือคนไหนไม่โกง ผมไม่มีเคล็ดลับหรอก เพราะมันเป็นเรื่องของมนุษย์ มนุษย์มันเป็นแบบนี้ เราก็คงต้องตรวจสอบให้ดีที่สุด ตรวจสอบ background ทางเบื้องหลังอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าเชื่อสิ่งที่เห็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้วิธีมาเอาตัวเลขตรงนี้มาป้องกัน เราอาจจะสุดท้ายเราก็อาจจะโดนอยู่ดี แต่ว่าความเสียหายเราอาจจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือที่เป็นกันอยู่ตอนนี้ เอาไปใช้นะครับ นะ หวังว่าจะมีประโยชน์